สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับผม
วันนี้เราจะไปอบรม
อบรม
การตัดทาง
ตัดทางนะครับ ที่ท่าแซะนะครับผมครับมากันแล้ว
นี่ครับ เนี่ย
โอเคครับไปไหนครับวันนี้
อ่ะ
ไปไหนครับ
วันนี้ไปอบรมครับผม เดี๋ยวพักเดี๋ยว สาระไม่มา
สาระไม่มีกันเลยทีเดียว ครับตอนนี้เราถึงวัดศรีสุเทพแล้วนะฮะวันนี้ ตอนนี้เราอยู่กับพี่แบงค์นะครับผมตอนนี้เรามีแต่ของกุศลแล้วฮะคนอื่นไม่รู้ไปไหนยังไม่มา
อร่อย อร่อยจัง
ครับเดี๋ยวเราไปลงชื่อกันก่อนนะครับผม เราต้องลงชื่อต้องลงแบบไหนฮะ
ลงก็เอาจากข้างล่างไว้ข้างบนไว้ข้างล่าง
จริงเหรอโอ้โห
เล่นอะไร ถามเบาเบาลงจากไหนเอาจากไหนอยู่
<laughs>
ดูครับแต่ง แบบทำตัวแต่งตัวก็แย่แล้วติดกิ๊กก็แย่แล้วทำตัวแย่กว่า
สวัสดีครับวันนี้พบกันที่ชุมพร เราจะมาทำการอบรมตัดทาง ตัดทางคือ
ตอนนี้ง่วงมากครับ ง่วง ไม่รู้อะไรเลยง่วงมากครับตอนนี้ไปดูด้านหลังครับง่วงไหมง่วง
ฮะ
ผ่านไป1 ชั่วโมง เป็นไงครับ
จะหลับครับดูตาแต่ละคน
ครับผมแล้วก็มาพบกันในช่วงเย็นนะครับ
ครับผม วันนี้เหนื่อยเหนื่อยมาก
ครับผมช่วงเย็นนะฮะกี่โมง6 โมงแล้วนะฮะนี่ก็เครื่องทั้งหลายนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเรียนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ ติดอยู่ใต้ท้องรถครับ
เอาดูหน่อยฮะ
เห็นด้านนี้นะครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ ผู้ประสบภัยครับ ติดอยู่ภายใต้ ท้องรถยนต์นะครับบริเวณด้านหน้านะครับ
เราดึงออกมาได้เลยนะ
ใช่ไหม
ดึงออกมาได้เลยครับ สาระไม่มีอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ช่วงเย็นนะฮะตอนนี้เราแบบเหมือนกับเราใช้เครื่องมือใช้อุปกรณ์ที่เรามี ใช่นี่ถาม
ไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกผมอะ
ก็วันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม